สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้จะพามาชม สวนผักแล้วก็ดอกไม้นะคะ ดูนะคะทุกคนกำลัง สวยเลย กลับมาจากไอ้แคมปิ้งกลับมาแบบว่าบานกันแบบดีต่อใจ อันนี้ดอกแพนซี ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีผักเคลสีม่วง สีเขียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเคลอีกชนิดหนึ่งนะคะจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็มี sweet basil ภาษาไทยเรียกอะไรนะ sweet basil คืออะไรนะ โหระพา นะ น่าจะเรียกโหระพา แล้วก็ ดาวเรืองค่ะ อันนี้ต้องมี นี่ โอเค ไปต่อ มาดูสวนตรงนี้ อันนี้ โอ้ย ลืมถ่าย น่าจะมีถ่ายไว้อยู่ไม่รู้นะ อันนี้ดอกสีม่วง อันนี้ฝนตัดเนาะ มันบ่ออกดอกให้ฝนเห็นจักเทื่อ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจัดการถอนเลย นี่ กลับมาเธอกับบานพี่น้อง <laughs> สวยอ่ะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วก็มีแบบกระหล่ำ ดอกแบบว่าสวยงามค่ะ เอามาปลูกสวยงาม แล้วก็เฟิร์นอันนี้ที่ขุดมาแต่ป่ามาปลูกหลายปีแล้ว นี่ก็จะมีกระหล่ำนะคะ อันนี้รอลุ้นอยู่ว่าเขาจะสีอะไรนะคะ นี่ นี่ก็ออกดอกแล้ว อันนี้ก็ใกล้ละ ใกล้ละ นี่ เอาความสวยงามมาฝากค่ะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้สวยมาก สีจะออกขาวๆเหลืองๆ โอ้ย ชื่นใจ สวยมาก เฟิร์น อันนี้ก็ อันนี้จริงๆออกดอกไปแล้วนะคะ กำลังจะออกดอกใหม่ เนี่ยค่ะ พอดีฝนเอา ซื้อฟางมาลงอะเนาะ จะได้เก็บความชื้นเวลาเราไม่อยู่บ้านเนาะ นี่ อุ้ย อันนั้นสีเหลืองแต่ทำไมหันหลังอย่างนั้นนะ <laughs> นี่สวยมาก สีส้ม สีโอรส หรือเปล่า สวยมาก แปลกดี โอ้ย ดีใจ ดีใจ นี่ อันนี้คือตั้งใจจริงๆ ตั้งใจให้เป็นไอ้ดอกไม้นะคะ กล้องไม่อยากโฟกัส อันนี้คือตั้งใจให้เป็นข้างหน้า อยากให้เป็นเหมือนกับดอกไม้อะ ปลูกดอกไม้ ไม่ได้ปลูกไว้กิน แล้วก็ มาดู นี่ค่ะ โอ้โห ใบใหญ่มาก กระถางนี่ใบใหญ่ นี่จริงๆ อันนี้ผมซื้อต้นเล็กๆ ทุกอย่างผมซื้อต้นเล็กๆนะคะ อันนี้คือแล้วเราก็เอามา จัดของเราเองค่ะ นี่แล้วก็ มีอีกกระถางหนึ่งตรงนี้ มี เฮ้ย สวย เดี๋ยวรอกลางวันจะเอาออกไปไว้ข้างนอกให้ได้รับแสงเท่าๆกัน อุ้ย อุ้ยลูก เนี่ยค่ะ เพิ่งจะถางหญ้าตรงนี้เสร็จค่ะ กลับมาหญ้ารก ต้องถางกวาดทำความสะอาด นี่ อันนี้ก็เป็นผัก Chinese cabbage ผักกาดของจีนนะคะ เนี่ย ฝนเพิ่งไอ้ <coughs> เด็ดใบเขาไปค่ะ ใบเขาเป็นโรคแบบว่า เหมือนกับโตอีหยังกินอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วฝนก็จะฉีดพ่นใน เขาเรียกอะไร เบกกิ้งโซดานะคะ ฉีดพ่น ก็ช่วยได้ นี่ก็เป็นกะหล่ำนะคะ อันนี้เป็นสลัด ไอ้บ้านเฮาเขาเอิ้นหยังฮึ Great Legs Head Lettuce จะเป็นในผักกาดแก้วเนาะ แบบนี้จะเป็นแบบกรอบๆน่ะ อันนี้พ่อพี่ไม้เขาจะชอบกินมากเลยนะ เนี่ย เอาฟางมาลง เพราะว่าเวลาหดน้ำเขาจะได้แบบว่าบ่โยกปานใดค่ะ โยกเยกแล้วมันจะไม่สวยอ่ะ มันสิบ่ใหญ่เร็วอะค่ะ พอเราเอาฟางมาลงแล้วก็เก็บความชื้น แล้วก็ดินเนี่ยร่วนซุยดีขนาดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำ โอ้ย แล้วก็ดาวเรืองเนาะ เห็นแล้วเนาะ ดาวเรือง ดาวเรืองจะอยู่ข้างในค่ะ เนี่ยถ้าออกดอกมาเนี่ยงามเลย อันนี้เป็นอะไรที่แบบดีใจมากทุกคน สวยงามมากผักอันเนี้ย ฝนเพิ่งปลูกปีแรกนะ พันธุ์นี้ เขาเรียกไอ้ green oak leaf lettuce เอ้ย สวยมาก คือแบบดอกใหญ่เลยเนี่ย กอใหญ่เนี่ย ชอบ เดี๋ยวพี่ไม้จะได้กินละ เอามายังต้นน้อยๆนึง สวย แล้วก็เบิดแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นใน คะน้าของเมืองไทยอะค่ะ แต่บ่รู้เขาจะโตให้เราไหม เพราะว่าเพาะเองจากเมล็ดนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เพิ่งกวาดถางหญ้าเสร็จ แล้วก็มาดูอันนี้ค่ะ โอ้ อันนี้ตัวนี้คือซื้อค่ะ ตัวนี้ซื้อในวันแม่อเมริกานะคะ ตัวเนี้ย กระถางนี่ก็สวยยังสวยอยู่ แล้วก็ผักอะไรนะ ซูกินี่ค่ะ นี่มีลูกแล้วนะคะ ก็มีดอกไม้ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นใน lamb quarters หรือว่าผักโขมฝรั่งนะคะ คือแบบอันนี้คือแบบว่าฝนเก็บเม็ดมาปีที่แล้วนะทุกคนแล้วคนก็มาโยนค่ะ โยนเล่นๆแล้วเขาก็ขึ้นนะคือแบบผมก็ปล่อยให้เขาขึ้นด้วยกันนะเนาะสวยงาม แล้วก็แน่นอนค่ะต้องมีเพราะเป็นคนชอบดอกดาวเรือง อันนี้จะเป็นผัก เขาเรียกอะไรอะ ที่เป็นไอ้กระหล่ำหน่อยค่ะไอ้เป็นกระหล่ำไอ้ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆขึ้นนะคะผมลืมชื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคือกระหล่ำหัวนะเขาจะขึ้นกระหล่ำหัวน้อยๆขึ้นมาน่ะนะ คิดว่านะคะ แล้วคนก็จะมีพวกไอ้ต้นหอมแซมนะคะทุกคนถ้าสังเกตดีๆหอมต้นหอมเนี่ยเขาแบบว่าบ่ค่อยใหญ่เร็วนะ หอมที่ปลูกจากเม็ดน่ะนะผมก็เลยปลูกแซมๆไปนั่นแหละให้ อยู่รวมกันนั่นแหละไม่บ่ให้เพิ่นมีที่เป็นของเจ้าของเพราะว่า จะเปลืองพื้นที่แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น กวางตุ้งหรือเปล่ากวางตุ้งผักเมืองไทยเขาอะนะ กำลังใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีแมงลักนี่ แมงลัก นี่ก็อยู่รวมกันได้เห็นไหมคะ เนี่ย กำลังงามพี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาเก็บเด้อ เดี๋ยวคิดเมนูกัน อร่อยนะผักโขมเนี่ยอร่อยแล้วก็มีผักเคลโอ้เนี่ยผักเคลนี่เนาะเพิ่นบ่ค่อยมักแดดปานใดได้สังเกตงามเลยมาอยู่จังสิอยู่แบบว่าอยู่ไอเนี่ยบ้านเนี่ย แล้วก็ ดอกไม้ อันนี้เหมือนกันค่ะผมซื้อ หลายๆพันไอ้เล็กๆมาแล้วผมก็เอามา เสียบกระถางของเราเองนะคะทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเอาใส่หลายพันหลายดอก ก็มีมิ้นท์ ใส่ไปด้วยเพื่อความสวยงามอันเนี้ย ดอกแพนซีก็มีหลายสี มันมีสีนี้อันนี้กินได้นะคะเป็นดอกไม้กินได้ค่ะ นี่มีสีส้ม สวยด้วย นี่ กำลังใหญ่กำลังใหญ่ค่ะ <laughs> นี่ปล่อยให้ขึ้นเห็นไหมนี่ อยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไรนี่แหละอยากเห็นผักขึ้นแบบว่า จิมจีมกันเลยเนี่ยแย่งกันขึ้นแบบนี้แหละ นี่คือความฝันของเราเลย แบบว่าให้อยู่ด้วยกันได้แบบ ธรรมชาตินะเนาะนี่อันนี้ก็กินได้ นี่มีสีม่วง สีเหลืองสีฟ้า อุ้ยสวย อุ้ย ทีนี้ดอกใหญ่มาก พังไปแล้ว โอ้ยเสียดายอันนี้พันใหญ่ โอ้ยพี่น้องผลมากผลงามผักเอโคมพุ่นนะ ชอบมากเลยอะ ดีใจ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมค่ะผักโหระพาเนาะ แล้วก็ ดอกไม้ นี่ก็ มี อันนี้ที่ผัก <laughs> Beauty River ไปที่ขุดมาเพิ่งเอามาลงค่ะ จะรอดหรือจะร่วงรอดูนะคะแล้วก็จะเป็น ดอกไฟวีดค่ะอันนี้ก็ ผมก็ตัดหากเขามาปลูกค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็Alaska Wild Rhubarb นะคะผมก็เก็บมาจากป่าต้นน้อยๆเขาขึ้น นะเขาก็เริ่มอันนี้เอามาไว้เพื่ออยาก กินสดๆเงี้ยแกงแบบสดๆนี่สิ เนี่ยค่ะ แล้วมาถึงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลง แตงกวา แตงกวานี่ เห็นแล้วสองลูก <laughs> มีแววสิได้กินละอันละหนึ่งลูก เนี่ยค่ะแล้วก็มีผักเคล มีผักเคล อันนี้อยู่หลังบ้านเด้อนี่ แล้วก็มีปลูกมะถั่ว แล้วก็มีปลูกไอ้เนี่ยเป็นเอาเม็ดมาปลูกค่ะ พี ผักเคลเยอะเลยเพราะว่าพี่ไม้ชอบกินแล้วก็จะมีนี่ แปลงที่สอง ก็เอาผักมาเอาไอ้ฟางมา ปิดคือกัน อันนี้แปลงที่สองอันนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเพิ่นเอิ้นผักหอมป้อม แล้วมีผักเคลนะคะ เคลอันนี้จะเป็นเคลใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเคลใหญ่ อันนี้เคลสีม่วง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เพาะจากเมล็ด แล้วก็ แปลงถัดมา
ทุกคนดูนะคะ
ก็จะเป็น
อันนี้ผักชีหนึ่งห่อนะคะ
ผักชีที่พี่น้องผักชีผมจำไม่ได้ว่าผักชีนี่มันเป็น
ราคา $1.89 นี่ค่ะ
อันห่อหนึ่งนี่
ส่วนตัวนี้
อันห่อหนึ่งเดี๋ยวผมซื้อมาอีกห่อหนึ่งเดี๋ยวผมซื้อไอ้เม็ด
ผมซื้อมา 6 ต้นปีที่แล้วค่ะ แล้วผมก็ไม่ได้กินเนาะผมก็เก็บเม็ดเขาไว้
ต้นเขามาปลูกค่ะ
เม็ดใหญ่มาก
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็เก็บเม็ดเขามาเงี้ย
สวยด้วย ยังผิดกับ อันนี้
เนี่ยค่ะเขาก็ออกดอกออก
ยอมลงทุนบ่กิน
ก็
เพื่อเก็บพันธุ์เขาไว้นะคะ
เจริญเติบโตทั้งสองแบบค่ะทั้งแบบเม็ดที่เราเก็บเม็ดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวปีนี้สิปลูกค่ะปลูกทั้งสองอันนี้แหละ แต่สิเอาปลูกคนละฝั่งเบิ่งว่า
กวางตุ้ง
อันไหนจะสวยกว่ากันนะคะ
แล้วก็เอาเดี๋ยวพามาดูพริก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  ว้าว อันนี้พริก <laughs> กับมีแววอยู่นะมีแววอยู่นะเห็นดอกลายอยู่ ก็อันนี้ แมงลัก พริกค่ะเห็นแล้วหนึ่งเม็ด <laughs> นี่ ก็พริกแต่ได้กินโอ้ยเห็นดีเห็นดีเห็นดีพี่น้องเห็นบ่หน่วยนี่ เดี๋ยวแล้วก็ออกดอกอีกหลายอยู่ ก็มีแมงลัก นี่ก็อีก เขียวงามขนาดเลยเนี่ยผมจะแบบว่า พวกใบนี่ฝนสิลิออกดูดูค่ะ เพราะว่าเราอยากให้แบบว่า ติดลูกค่ะ นี่ก็เห็นดอกเยอะแล้ว นี่พริก อันนี้ก็เห็นหน่วยแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว มีดอกละ ก็แซมก็ไปแมงลักก็อยู่นำกันได้ ก็มีนี่อีกหนึ่งกระถางนี่ทุกคนเห็นมั้นี่ ได้กินแล้วมะเขือเนี่ย โอเคนะคะ เสร็จแล้วมา โอ้สตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่เก็บกินไปหลายลูกแล้ว นี่ สุกแล้วเดี๋ยว สิให้พี่ใหม่มาเก็บกิน โอ้ย ติดลูกดีขนาดเลย มีแค่นี้ก็ดี ลูกเยอะเลย มาฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นซูกินี่ ผักเคล อันนั้นจะเป็นอะไรนะหญ้าเอ็นยืด แมงลัก เคล ดอกไม้ พริกอีกแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หมากซูกินี่แบบว่าแบบหน่วยกลมๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกลมๆ อันนี้เป็นซูกินี่ธรรมดาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาจะเกิดช่วงที่ว่าฝนตกนะคะ ที่เกิดไอ้เขาเรียกอะไรลูกเห็บลงนะคะ เขาก็เลยเกิดเป็นโรครานะคะ อันนี้ผมก็ฉีดยาค่ะ ฉีดไอ้เบกกิ้งโซดาก็ช่วยได้ค่ะ เนี่ยค่ะ มา แล้วก็โอ้ นู่นดอกไม้เราก็ยังสวยอยู่นะคะ ข้างบน สวยงาม สวยงามมาก อันนี้สองกระถางนี้คือซื้อมาจากเมื่อวันแม่นะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีอีกเดี๋ยวขึ้นไปดู เดี๋ยวขึ้นไปดู ดูตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ แตงไฮจะได้กิน จะได้กิน จะได้กินแน่นอน คิดว่า เนี่ยค่ะ คือแบบปีนี้แดดดีค่ะทุกคน แดดดียอมรับเลย ไม่มีฝนเลย ตกครั้งเดียวแค่ที่ลูกเห็บลงตอนนั้นค่ะ ถั่ว ด้านหลังจะเป็นถั่วนะคะ เพราะว่ากระถางนั้นพังไปแล้วค่ะ พังไปแล้วผมก็เลยใส่แบบนี้ นี่แล้วก็มาซูกินี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ ก็เป็นตาได้กินเยอะนะ แล้วก็อันนี้ โหระพา ดอกไม้ จัดเอง แล้วก็ อันนี้ก็ปลูกเอง อันนี้อุ้ย อันนี้สิออกดอกแล้วนี่ เฮ้ย น่ารัก อันนี้สองกระถางนี่ฝนปลูกเองนะ นี่ของเราเพาะจากเม็ดค่ะ แต่อันนี้มันซื้อต้นเขามาค่ะ ซื้อต้นเขามา ยังไม่เป็นระเบียบนะคะ อันนี้คือเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาดอกไม้มาลงในรถเนี่ยค่ะ แต่ว่า จัดวางแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะข้างบน ก็จะเป็น มะเขือเทศแขวนนะคะ นี่มีลูกแล้วเห็นไหมคะทุกคน ภูมิใจมาก ดีใจมาก อันนี้ก็รอจะเอาผักใส่ รอผักกาด <laughs> เดี๋ยวจัดน้องใหม่ค่ะ อันนี้คือแบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เนี่ยแหละจะเอาพวกนี้แหละไปลง อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ เป็นมุมที่ฝนจะมา นั่งเพาะผักนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนภูมิใจนำเสนอ คือปีที่แล้วก็แขวนตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ ออกลูกเต็มเลยดู ไอ้ยะ ไม่ได้โม้ เยอะมาก ดีใจดีใจ นี่แล้วก็มีนู่น ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นอีก เขาเรียกอะไร Sweet Million เนี่ยติดลูกแล้วค่ะ ติดลูกแล้ว ต้นนี้ก็มีลูกแล้ว ต้นเธอจะสูงมากเลยนี่ ก็เลยเอามาไว้ตรงมุมบันไดเนี่ย อันนี้มะเขือม่วง <laughs> ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะคะ แล้วก็ แมงลัก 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 อันนี้ก็เป็นไอ้ Chinese cabbage นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกสลัด อันนี้ก็สลัดปลูกเพิ่ม อันนี้จะเป็น spinach ผักโขม ผักโขม นะคะ ปลูกเพิ่ม แล้วก็จะเป็นสลัด อันนี้น่าจะเป็นแตงโมแตงกวาอะไรสักอย่างที่กินแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ พริกค่ะ เห็นไหมคะ มีลูกแล้วค่ะ พริกของฝนมีลูกแล้วค่ะ ซื้อมาสองต้นนะอันเนี้ย ซื้อมางั้นแหละ ได้กินหรือเปล่าไม่รู้ แต่พริกเราออกลูกแล้ว แล้วก็มิ้นท์กำลังสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น อันนี้จะเป็น ผักยังอะผักแพรวเนาะผักแพรวบ้านเฮาเอิ้นผักแพรว ลืมชื่อภาษาไทย ภาษาอีสานเรียกผักแพรวไอ้พวกนี้คือแบบกินแล้ว เอามาเสียบค่ะ เขาก็ขึ้นค่ะ ซื้อมากินค่ะนะ จากร้านเอเชียนี่ก็เสียบแล้วก็ขึ้น ก็ดอกไม้ อันนี้ก็ทำเองจัดเองนะคะ โอ้ยสวยอ่ะ งามอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย ชอบ สวยงามกินได้กินได้ อันนี้กินได้ เนี่ยค่ะ สวยงาม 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 เป็นชอบ อุ้ย อุ้ย มา เดี๋ยวพามาดูข้างบนเห็นไหม นี่ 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 อันนี้ น้องก็สวยนะคะ ชอบมากอันเนี้ย คือแบบสมบูรณ์มาก ได้อยู่มุมที่แบบว่า งามเงิบเลย นี่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ สู้น้องคนนี้ไม่ได้ แล้วก็นี่ อีกกระถางหนึ่ง ลืม ทุกคนดูผักอันนี้ อันนี้ หอม อันนี้หอมตั้งแต่ปีที่แล้วเด้อพี่น้องนี่แปลว่าฝนเอาไว้ใน greenhouse แล้วฝนก็เอาผ้ายางคลุม แล้วฝนได้เห็นว่าเขายังไม่ตายอ่ะ อยู่ใน greenhouse ฝนก็เลยเอามาเสียบ <laughs> ปลูกปีที่แล้วโตปีนี้นะคะ แล้วก็จะมีผักโขม อันนี้ก็ขึ้นมาจาก มันมาจากดินค่ะ เนี่ยค่ะ ผักโขมมาจากดิน แล้วก็มีเหมือนกันหญ้า chickweed นะคะ กินได้ค่ะ มาจากดินเหมือนกันค่ะ ดินที่ปลูกก็เลยไม่เป็นไรก็ให้พวกเขาอยู่รวมกันได้ สวยงามค่ะ เวลาจะกินก็ตัดจูดกินพร้อมกันเลยอ่อมรวมกันได้เลยอันนี้ อ่อมรวมกันทีเดียวจบเลย อันนี้ก็สวยงาม นี่ค่ะ มีหลากสี วันมีหลากสีนี่ โอเค เนาะ อันนี้คือหมาก <laughs> หมากอีหยังบุพี่น้องหมากแตงสักอย่างเนี่ยหมากแตงโมหรือเปล่า แตงโม แตงโม แตงโมลูกโตๆลูกหวานทำไมยังไม่มีลูกเลย สงสัยเราต้องไป ผสมพันธุ์ให้เขาแล้ว นี่นะคะ เนี่ย อุ้ยเบิ่งจากข้างบนสวยนะอันนี้ สวยมาก เนี่ย เนี่ยค่ะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวผมก็ทำนู่นทำนี่จัดของผมไปเรื่อยอ่ะ เนี่ย โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย